หลังฝนตกหนักต่อเนื่องส่งผลทำให้หลายจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้เกิดน้ำท่วมสูง อย่างจังหวัดนราธิวาสถูกน้ำท่วมสูงในทุกพื้นที่ โดยน้ำในแม่น้ำสายหลักทั้ง3สาย คือแม่น้ำบางนารา แม่น้ำสายบุรี และแม่น้ำโกลก ยังคงล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ผู้ประสบภัยต้องอพยพไปอยู่ในพื้นที่สูง และไปอาศัยอยู่ตามศูนย์อพยพต่างๆ รวมทั้งหมด 79 ศูนย์ส่วนที่จังหวัดยะลาขณะนี้สถานการณ์น้ำท่วมขยายวงกว้างเช่นกัน หลังน้ำจากแม่น้ำปัตตานีเอ่อล้นข้ามสันเขื่อน เข้าท่วมพื้นที่ในเขตเทศบาลนครยะลา ส่งผลให้ประชาชนใน 5 อำเภอได้รับผลกระทบอย่างหนัก ขณะเดียวกันมีรายงานว่าเกิดเหตุดินสไลด์ในพื้นที่หมู่ 4 ตำบลตะเนาะแมเราะ อำเภอเบตง จังหวัดยะลา ส่งผลให้เสาไฟฟ้าล้มขวางถนนปิดเส้นทางและมีต้นไม้ขนาดใหญ่หักโค่นทับหลังคาบ้านเรือนของชาวบ้านหลายหลัง ขณะที่สถานการณ์น้ำท่วมในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาล่าสุดน้ำจากคลองอู่ตะเภาและคลองระบายน้ำภูมินาถดำริหรือคลองรอ1ได้เอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่โซนหาดใหญ่ในทั้งหมดแล้วโดยระดับน้ำยังคงเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆขณะที่ถนนเพชรเกษมขาเข้าเมืองหาดใหญ่ถูกน้ำท่วมสูงส่งผลให้ยานพาหนะทุกชนิดไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้ส่วนโซนเศรษฐกิจชั้นในของเมืองหาดใหญ่ยังปลอดภัยไม่ถูกน้ำท่วมแต่ยังอยู่ในภาวะเฝ้าระวังหลังระดับน้ำจากคลองอู่ตะเภาและคลองระบายน้ำภูมินาถดำริหรือคลองรอ1ยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ที่จังหวัดสตูลยังคงมีน้ำท่วมขังใน3อำเภอประกอบด้วยอำเภอควนโดนอำเภอเมืองสตูลและอำเภอท่าแพ รวม5ตำบล23หมู่บ้าน 1,234 ครัวเรือนโดยไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตขณะนี้เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่เพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยในเบื้องต้นแล้วพร้อมเร่งระบายน้ำเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนอย่างเต็มที่ ขณะที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารหน่วยงานภาครัฐรวมถึงจิตอาสาต่างทยอยแบ่งกำลังลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยน้ำท่วมในครั้งนี้ล่าสุดผู้ใช้โซเชียลหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ทหารได้โพสต์คลิปรถทหารติดกลางกระแสน้ำเชี่ยวขณะเดินทางลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้านพร้อมแคปชั่นสั้นๆว่าปีนี้หนักเอาเรื่องขอโทษด้วยที่พวกเราไปไม่ถึงจุดหมาย ทั้งนี้ผู้ใช้โซเชียลดังกล่าวได้อัปเดตในคอมเมนต์ว่าขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจครับปลอดภัยดีครับกลับมาลุยได้เหมือนเดิมแล้วครับขอบคุณครับทำชาวเน็ตแห่ส่งกำลังใจรัวคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นบ้างบอกว่า ทหารพระราชาผู้ปิดทองหลังพระเชื่อมั่นทุกเหล่าทัพค่ะ ที่หนึ่งคือทหารเสมอและทุกทีมกู้ภัยทุกหน่วยและแม้แต่ชาวบ้านธรรมดาที่มีใจอาสาช่วยไม่ว่าจะช่วยได้มากหรือเล็กน้อยทุกคนคือฮีโร่ค่ะดูแลตัวเองกันด้วย การเข้าไปช่วยยังยากลำบากขอให้คนที่จะเข้าไปช่วยพี่ทหารปลอดภัยพี่น้องผู้ประสบภัยรอด้วยความอดทนนะคะอย่าเปรียบเทียบกับที่อื่นเพราะพื้นที่ต่างกัน ส่งแรงใจให้เหล่าทหารกล้าขอให้ช่วยให้ผ่านไปให้ได้ดีและปลอดภัยผ่านไปด้วยกันให้ได้นะคะ หรืออีกความเห็นที่บอกว่าทำดีที่สุดแล้วค่ะสู้ๆนะปลอดภัยทุกคนค่ะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ